สวัสดีครับคุณผู้ชมสบายขับขี่กับ ISUZU จะมาชวนคุยเรื่องพื้นฐานที่หลายคนมองข้าม คือการจัดตำแหน่งของอุปกรณ์ เพื่อให้ได้ท่านั่งที่ถนัดสะดวกและปลอดภัยครับ โดยเฉพาะรถที่มีหลายคนขับผลัดกันใช้ เริ่มที่หมอนพิงศีรษะครับ บางท่านไม่เคยสนใจมันเลยว่าอยู่ในตำแหน่งเหมาะสมที่จะรองรับศีรษะเราเมื่อเกิดการสะบัด หรือเมื่อต้องการพิงยามเมื่อยล้า ต้องปรับให้อยู่ในระดับที่จะรับกับโหนกด้านหลังศีรษะเราครับ ต่อมาเบาะที่นั่ง เลื่อนปรับเดินหน้าถอยหลังให้เหมาะกับสรีระผู้ขับ เหยียบแป้นได้ถนัดโดยเข่างอเล็กน้อย และรถรุ่นใหม่ๆ ยังปรับสูงต่ำได้ด้วย พนักพิงอย่าเอนมาก เมื่อจับพวงมาลัยในตำแหน่ง เก้านาฬิกาสิบห้า นาทีแล้ว ข้อศอกต้องงอเล็กน้อย ที่ควรทราบคือพวงมาลัยรถทุกคัน ปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ ท่าที่ถนัดทำให้ควบคุมรถได้มั่นคง เพิ่มความปลอดภัย ลดความเมื่อยล้า ปรับท่านั่งให้สบาย สวัสดีครับ